ໄດ້ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ໄດ້ປີໃໝ່ປີເມືອນແລ້ວ อันนี้นะ ให้เบิ่งเอ้ยเบิ่งน้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่อยู่นี่แหละ
ญาติทางนอกในตอนนี้เด้อ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ขอให้มาปกเกศเกล้ากำหัวในตนตัวอวัยวะร่างกายของลูกของหลาน เบิดทุกผู้ทุกคน มั่นยืน มั่นยืน มั่นยืน
เจริญสุข เจริญพร ออกตนญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ทุกคนทุกท่าน มีว่าสิอยู่ทางต่างประเทศเนาะ แล้วก็อยู่ลาวเฮาแน่เนาะ แล้วก็อยู่ไทยแน่เนาะ พ่อแม่ออก มื้อนี้ Jobang ก็สิได้มาพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศแน่ พ่อแม่ออก สิได้เมือฮดเมือส่งอีแม่หั้นแหละ แล้วก็พ่อเฒ่า แล้วก็สิพาลงไปวัดแน่ ไปเบิ่งพิธีของเพิ่นเนาะ น่าจะเป็น EP 2 หรือว่าสิต่อกันก็ยังไม่ฮู้เนาะ คลิปนี้เนาะ ว่าอัน <coughs> ก็เยอะพาพ่อออกแม่ออกนี่ไปเบิ่งนำแน่ ว่าสิเป็นแนวเลอเนาะ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางจักหน่อยแหละเนาะ เพราะว่าพอดีพ่อออกเพิ่นว่างอะนะ ก็เลยโทรหาเพิ่นแต่เช้า ก็เลยให้เพิ่นพาเมือส่งแล้วเพิ่นก็มา เพราะว่าอยู่บ้านตะแลเมอนี่ก็สิได้เอาพระลงเนาะ เพราะว่าอยู่ตะแลเมอนี่น่าจะมีทันแล้ว อยู่พุ้นก็สิเฮ็ดอันนั้นคือกันเนาะ เอาพระลงคือเดียวหั้นนะ เอ้า เดี๋ยวเป็นแนวเลอกะ Jobang กะขออวยไสหื้อพรพ่อออกแม่ออกทุกคนทุกท่าน โยมพ่อโยมแม่ทุกคน ปีเมอนี้ขอหื้อมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อ เฮ็ดอะเลอทำอะเลอการงานก็ขอหื้อเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ อันว่าเคราะห์ว่าเข็ญขอหื้อหายไปนำปีเก่าเนาะ ปีเมอนี้หื้อเจ้ามีแต่โชคแต่ไส หื้อหมาน ค้าขายง่ายมือก็หื้อเฮงๆ รวยๆ หื้อมีแต่ความสุขกายสบายเจอเนาะ ครอบครัวเฮือนซานก็หื้อมีแต่สิ่งดีๆ ด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปกป้องคุ้มครองออกตนญาติโยม คุณงามความดีที่ได้สั่งสมอบรมไว้ ก็ขอหื้อดลบันดาลได้มรรคได้ผลเนาะ ปีเมอนี้ก็ได้ เป็นแนวเลอ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำเดียวเลยเด้อ พ่อแม่ออก ນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ ໄອ້ร้อยใหม่นี่ จับ
ດີ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ.
ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ມາອັນນ່າ ເພິ່ນເລີຍຫົດສົງ ຫົດສົງພໍ່ເຖົ້າ ຫົດສົງອີ່ແມ່ແຫຼະ ກັບນ້ອງໆ ແລ້ວກໍອີ່ແມ່ແດ່ ຊິໄດ້ພາກັນຫົດສົງມື້ນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍລູກຫຼານຢູ່ໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມານຳກັນ ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາກັນ ກໍຍັງຖ້ານ້ອງໄປສົ່ງເຂົ້າຢູ່ຕອນນີ້ ສົ່ງເຂົ້າໃຫ້ນ້າບ່າວຢູ່ໜ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ. ດຽວເພິ່ນມານີ້ກໍຈະໄດ້ເຮັດພິທີຫົດສົງຫັ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາມາຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປນຳກັນເນາະ. ນີ້ອີຮ້ອຍກໍໄດ້ມາແຕ່ໜ້າແລ້ວ ອີຮ້ອຍເປັນແລ້ວ ເວົ້າດູໄປໜ້ານະ.
ກິນເພື່ອແນ່
ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຖາມຫາຢູ່ວ່າ ໂອ້ຍ ອີຮ້ອຍໄປທາງເລີເດ້ວະ
ປາ
ກິນໜໍ່ໄມ້ວະ ຈັກມື້ໄປນະ?
ສາມສີ່ມື້ ຫົກມື້
ເອີ ໄດ້ກິນແຕ່ປາກັບໜໍ່ໄມ້. ປາຫຼາຍໄວ້ລະຢູ່ພຸ້ນນະ.
ບໍ່ ດູດນ້ຳ.
ເອີ ເພິ່ນດູດໜອງນະ ນີ້ເດ້ ນາແມ່ຂອງອັນນາງມົດເນາະ ແມ່ຂອງນາງມົດ ພໍດີວ່າແລ້ວ ແລ້ວກະຊຸມເພິ່ນກະພາກັນຂຶ້ນມາ ພໍດີປີເມີ ອີຮ້ອຍກະຊິໄປຫຼິ້ນປີເມີບໍ່ປີນີ້ <laughs> ຢ້ານໂຄວິດເດ້ ໄປເມືອງ
ໄປຖາມດູດຳດີ ຖາມມັນລຸງລຳເພງນະ ເຈົ້າອານາຄ່ອຍບໍ່ ຖາມດູດຳດີ ເຈົ້າອານາ.
ມື້ນີ້ກະບັງເອີນວ່າຝົນຕົກເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ຍັງມີທັນໄດ້ອັນນັ້ນຊ້ຳ ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນກະເມືອເຮືອນນັ້ນເນາະ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນມາ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພາກັນຫົດສົງຊ້ຳເນາະ ຝົນຕົກກ່ອນນະ ປະຄຸມຊຸ່ມເຢັນແຮງອີ່ຫຼີ. ຈັກໜ້ອຍກໍຈະໄດ້ພາກັນຫົດສົງຫັ້ນແຫຼະ ເວລາຝົນຕົກເນາະ ຕອນເຊົ້າໆ ມັນກໍໄດ້.
ໂທຫາລຸງແລ.
ຈິງເລີຍ
ດຽວຈັບໄວ້ເດີແມ່ງເດີ ເອົາແຜຕະຢືດນີ້
ໄປຖ້າເຈົ້າເລີຍ.
ໄດ້ໄມ່ໄດ້ຈ້ະ
ໄດ້ໄປໄດ້ໄປໄດ້.
ມາ ຍາມມາ ຍາມມາ ຕູນມາ ຕູນມາ ຕູນ.
ເອີ ເຫັນຢູ່ແລ້ວແມ່ງ.
ເຈົ້າ ມຶງເກັບຖະແຫຼງຂ່າວໄດ້ເດີ ບັກ ບັກນີ້.
ເອົາ ກົ້ມຄາບ
ນີ້ຍັງໄມ່ມີ
ກົ້ມຄາບລົງ.
ເຈົ້າລະວັງນີ້ເຈົ້າ.
ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້.
ບັກແມ່
ວ່າເລີຍເອົາພີ່.
ຍາມມາ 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 ເອີ.
ເຫັນຕົວເລກມັນຂຶ້ນແລ້ວລະວ່າເມກ ສີແດງຮະ ຢູ່ເທິງສຸດນະ. ເອີ ກົ້ມຄາບລົງ.
ເອົາພໍແລ້ວ ເອົາເມຍທີດຽວພໍແລ້ວ. ມາຍັງຄູ່ມາຄຳຄົມທີດຽວພໍ.
ເອົາເດີ
ເວົ້າກຳລັງຢູ່ບ້ານ.
อันนี้ก็มื้อนี้ลูกหลานได้มาสมบัติสมมาพ่อเฒ่า
ครับ
หดน้ำปีเมอ ขอบุญขอคุณเพื่ออยู่ดีมีแหงพ่อเฒ่า บัดนี้ว่านำพ่อนำลังเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
โอกาสะ
โอกาสะ
วันทาก้มหมอบ
วันทาก้มหมอบ
ขอนบน้อม
ขอนบน้อม
เกศเก้าเกษา
เกศเก้าเกษา
ขอขมามารดา
ขอขมามารดา
บิดาก่อนเกิด
บิดาก่อนเกิด
ผู้ประเสริฐเลี้ยง
ผู้ประเสริฐเลี้ยง
ลูกหวังผล
ลูกหวังผล
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วาจีกรรมสี่
วาจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่พวกลูกหลาน
ที่พวกลูกหลาน
ได้สะลังพังพาด
ได้สะลังพังพาด
ประมาท
ประมาท
ต่อพ่อแม่
ต่อพ่อแม่
ขอให้พ่อแม่
ขอให้พ่อแม่
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
นำเสียยังโทษ
นำเสียยังโทษ
แก่พวกลูกหลาน
แก่พวกลูกหลาน
บุญกุศลอันใด
บุญกุศลอันใด
ที่พวกลูกหลาน
ที่พวกลูกหลาน
ได้สะสมอบรมไว้
ได้สะสมอบรม
ขอให้พ่อเฒ่า
ขอให้พ่อเฒ่า
จงมีอายุ
จงมีอายุ
มั่นขวัญยืน
มั่นขวัญยืน
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นี่พ่อเฒ่า รับขันพ่อเฒ่า สาธุเอาบัดนี้ผูกแขนเด้อพ่อเฒ่าเริ่มเลย เดี๋ยวให้พ่อเฒ่านะ ไปผูกเฮิมแม่เฒ่าไว้ได้มัน อันนี้ไปผูกเฮิมแม่เฒ่าเฮิมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมีมาเอามาเขาสิผูกเฮิมพ่อเฒ่าบัด
เบิ่งนี่เหรอ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยก็ได้
เบิ่งนี้เนาะ
เอาจับพ่อเฒ่าแน่เลย
จับ
เอาให้กวาดนี้ให้กวาดนี้
จับก่อน
เออมาจอก
เอาดีกว่าเฮาบัดนี้
นั่นแหละ
ดีกว่าเฮา <laughs> ดีกว่าเฮาเออพ่อเฒ่า อยู่ดีมีแหงเอ้าง่ายขึ้นหน่อย เออพ่อเฒ่าอยู่ดีมีแหงเด้อปีมือแหละลูกหลานก็ได้มาเฮ็ดตามฮีตตามคองนั่นแหละตามที่ได้เคยเฮ็ด กันมาก็ สมบัติสมมาพ่อเฒ่าผูกคอต่อแขนเฮาพ่อเฒ่าอยู่ดีมีแหงเป็นไม้เฒ่ารักใสห่มโพห่มใสเฮอลูกเฮอหลานนี่แหละตลอดไปเด้อพ่อเฒ่าเด้อเฮอมันเฮอยืนสาธุ
มาเลยมัดได้ไหมอ่ะ
มาผูก
ดึง
มัดเถอะ
ไปดึง
เอ้ย
จับพ่อเฒ่าจับพ่อเฒ่าอย่าเข้ามาแต่ยิ
สบายใจได้
จับต่อพุ่นเลย
ไปให้เจ็บเป็นได้ เจ็บเป็น
ลุกขึ้นก็ได้แม่
ให้ว่าให้ว่า
เห็นอยู่บ่
ดีแล้วเป็นไข้เป็นหนาวเป็นเจ็บกระตนกระโตให้เป็นลมโพห่มใสแก่ลูกแก่หลานเอาผู้ฮิปผู้
เอาเนี่ยเข้ามา
ยืดผู้
ผู้ให้พ่อเฒ่าแล้วอย่าผู้ให้แม่มัน
ผู้อีลอยกับผู้
พ่อเฒ่าอยู่ดีมีแหง
จับต่อเลยไม่ต้อง
จับอีลอย
เอาจับ
ลูกน้ำลาน ก็มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลหมด
ไป
เอามาเนี่ยเอามาตะยึด
ผู้
ผู้อีลอย
ถอยแต่ฮิป
ว่าไม่เป็นนะ ได้นาง
เกิดจ่าแล้วไป
มีแฮงได
อาชิ้โนเอ้ยมาเนี่ยยาอีแล้วชิโนมาเนี่ย
พ่อเฒ่าเอ้ย มีเจ็บเพื่อเป็นได้
<laughs> นบก้อนแล้วอ่ะ มัดแล้วแล้วก็นบมาอีร้อยพูดไหม
เอาผู้อีหล่ะ
ว้าวหน่อยแม่ผูกกับตา
ดีแห้งเด้อเฒ่าเด้อจ้ะ
จัดพ่อนี่แม่
ว้าวหน่อยแม่
อย่าไออย่านั่นอย่าไออย่าจาม
แล้ว ยาไอยา
<laughs> อย่าจะ
ขี้ขยือก็มีขึ้นแล้วมันดีแล้วพอลูกหลานผูกแขนเอาแล
ดีพญาติ้แม่นเพิ่นเลิกก็หายไปนำปีเก่าพุ่นน่ะ
วนี่นะเอาผู้มากึบไป
ได้พ่อเฒ่าเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
ผู้อีเอ้าผู้
ปีเมื่อแหละเขามี
ความเจ็บอย่าได้
มาเลย
แต่ความสุข
ความไข้อย่ามี
โห
มีแต่ความสุขความเจริญได้ เงินไหลหนองทองไหลมา เพื่อร่ำเพื่อรวยมีเฮอโซยจักเธอและ
ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นี่แล้ว
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เรื่อง
เบิ่งลูกเบิ่งหลานตลอดปลอดภัย
ตลอดไปเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย
เรื่อง
ไปผู้
ลำลือนะ
เอาผู้บักกึบมือ
ว้าวหน่อยแม่
อยู่ดีมีแหงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
<laughs> สัตว์แล้วก็ว้าวเลย
บ่เป็น บ่เป็น
อยู่ไปไม่ถือ
เรือเจี๊ยว วันนี้เรือเจี๊ยวเรือไกล
ขี้ขยือก็ไม่เฮอไอไม่เฮอเพลเลยบัดนี้เอาไปผู้
มาเรีย
เอามาเอามา
ล้านเงินแต่ล้านบาทคือ
ลานกันแล้วแต่ลานปากตื่น
เกิดเจจ้าวันนี้
เราเกิด
เอ้ย
เกิดเกิดจ้าเด้อเอาอยู่ดีมีแฮง
จีไอจีไออี
อยู่ที่เจียอี
จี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 เกือมปลื้มมันกล่าวอ๋อจะกล่าวไป
สาธุมาอีแม่มานี่
เอาผู้ก็
มาพูดอีแม่ก็จะน้อยอย่างเฮาเมียงผู้
อันน่ะ เอา
ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเขาหาเงิน
จับ
ดีกว่า <laughs> ดีกว่าเอา ไอ้แม่มันยืนเด้อมันคงขนงแก่นในพุทธศาสนาเจ้าก็อยู่ดีมีแหงอยู่ทางตักน้ำก็ทำบุญเพื่อหายพยาธิโลคาทั้งหลายทั้งปวงให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮ็ดอันเลอทำอันเลอกะปรารถนาอันเลอกะขอได้ให้เจริญรุ่งเรืองเมื่อหน้าค้าขายง่ายมือก็เฮอได้เงินได้คำเฮอเฮงเฮงรวยรวยปีเมื่อนี้ปีเก้าหายไปพยาธิโลคาก็เฮอไปนำปีเก้าพุ่นน่ะปีใหม่นี่ก็มีแต่สิ่งดีๆสิ่งงามๆเด้อ
โอ้ย มา เอาคำลงก่อน 1 2 3 4 5 6 6 เกาะเงินเรื่องเก่งเนี่ย
<laughs> เห็นดูบ่
เพราะเจ็บเพราะไข้ไข้อุบาทพยาธิมาเกิดมาเกิดโรคไข้เป็นต้นของการต้องเขียวที่เรื่องมาป้าผู้ใส่ตั้งเหตุนี้นะ ต้องเป็นปีเนาะ
จับอีแม่นะแม่น่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 เท่ายืนเนาะผู้คนซ้ายให้ฟันจะมาเลยเด้อพอผู้เจ้าเบื้องขวาให้ฟันเจ้าอยู่ให้เจ้าเป็นสี่เป็นสองให้ฟังร้องฮักหอ
พูด ทำพิธีผูกแขน
ให้เป็นนอกผู้เลื่อนผู้ชานให้เป็นลูกเป็นหลานผู้ฉลาดให้เจ้ามีอำนาจของบ้านของเมือง ให้เจ้าโชคมานให้เจ้าร่ำรวยเงินค้ำให้ร่างเข่าเข่ากับน้ำให้ร่างมาเจ้าอย่าบกเป็นหาดเจ้าอย่าขาดเป็นวังให้สมหวังเลือเหตุคือพระเวสสันดรในคนให้จะอ่อนไหลหลากให้เจ้ามีลูกหลานมากมากเหมือนดังลูกกับปูนาอุปะมุมะมุนมามันยืนมันนี่มันนี่มันนี่
พูดแล้วแม่แต่หิบแต่ยืด
น้ำอ่ะ
ສັດ <laughs> ຜູ້ເຮົາບໍ່? ຕະເມັງຈັບອີກ. <laughs> ນີ້ແຫຼະ ຈັບຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ນີ້. ຍັງມາພີ້ ມາຢູ່ພີ້.
ໂອເຄ
ເຈັບໃຫ້ໄຂ້ ໃຫ້ຢູ່ດີ
ໃຫ້ແລ້ວຢູ່ດີມີແຮງ
ມັນເຮີຢູ່
ຜູກໄວ້ ຜູກໄວ້ ຈອງໄວ້ເດ້
ຫາຍໄປ
ບໍ່ໃຫ້ໄປນຳປ່ານຳດົງ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນຳລູກນຳຫຼານນີ້ແຫຼະ. ມາ ຢ່າວ່າເຈົ້າເດີ
ເບິ່ງນີ້ບໍ່? ເບິ່ງເລີຍ.
ນີ້ ນີ້
ເອົາ ເບິ່ງນີ້ກໍເບິ່ງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຕົກເສຍເຄາະຍາມເວັນ ເຂັນຍາມເຊົ້າ ເຄາະເຈັບເຄາະໄຂ້ ໄພອຸບາດພະຍາດ ມາເກີດໃນຕົນໃນໂຕ ໃຫ້ໄປທາງຕາເວັນຕົກ ນົກນອນກໍດີ ກໍລວຍເຈົ້າບາງເຖີດ ເກີດຈາກຈິກິເຈົ້າອີຈິເວຍຈິກວມນາເຈົ້າເອີຍ ອນປຶມນະກລໍ ອໍນະສັງການ ຜູກເບິ່ງຊ້າຍໃຫ້ຂວັນເຈົ້າມາ ຜູກເບິ່ງຂວາໃຫ້ຂວັນເຈົ້າຢູ່. ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປໃຫ້ເຈົ້າມີໝູ່ເປັນເສດຖີ ໃຫ້ເຈົ້າມີແສນສິງ ໃຫ້ເຈົ້າມີເຮືອນຫຼັງອາດ ໃຫ້ມີຫໍປາສາດຫຼັງສູງ. ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປໃຫ້ມີຜູ້ຈູງໄປທາງທີ່ເລີດເສມປະເສີດສຸກສັນ.
ຈັບຕັ້ງມັນເທ່ງໆ
ມານຳກັນກຸສົນ
ຕັ້ງຂຶ້ນໂລດ
ເຜົ່ານຳກັນທີ່ມີອຳນາດ ມີສັກສີແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຫາຍທຸກຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກຫາຍພະຍາດ ຫາຍເຄາະເຄນເວນກຳ ເວນກຳອັນໃດຊົ່ວຊ້າລ້າຫຼັງນັ້ນ ໃຫ້ຫາຍສິ້ນຫາຍຂາດ ພະຍາດຂອງເຈົ້າທັງຫຼາຍໃຫ້ຖອນອອກ ພະຍາດຂອງເຈົ້າທາງນອກໃຫ້ຖອນໜີ ໃຫ້ເຈົ້າມີຊື່ສຽງໂດ່ງດັງ ຮັ່ງມີເປັນໜີ້ເປັນເສດຖີ ມີເງິນມີຄຳລ່ຳລວຍໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ສາທຸ.
ມາ ເອົາໄປ ເອີຍ ໃຈດີ ຕະຫຼອດປອດໄພ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ.
ພີ່ຍ້າຍມາຢູ່ຂ້າງນີ້ນີ້.
ສາທຸ
ຈັບຕັ້ງຂຶ້ນໃຫ້ມັນເທ່ງໆ ມາຢືດ ນັ່ງລົງນີ້ ແຕ່ມັນສູງແລ້ວກໍ
ເອີ
ນັ້ນແຫຼະ
ມີສຸກແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາ ແລະແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ຫາເຍອະ ເຮັດເຈົ້າບໍ່? ໃຫ້ເຈົ້າຜູກ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຕາເຮັດໄວ້ອ້າຍໄດ້ຜູກແຂນລັກສັກແຂນເອົາເຈົ້າແລ້ວ ກະໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ພະຍາດໂລຄາສິ່ງທີ່ມີດີກະໃຫ້ໄປນຳປີເກົ່າ ໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນປີໃໝ່ນີ້. ເຮັດອັນເດີ ທຳອັນເດີ ຄ້າຂາຍງ່າຍມື ກະໃຫ້ຈະເລີນ ຈະເລີນຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ເຮັດປາດຖະໜາອັນເດີກະຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງຄຳມັກຄຳປາດຖະໜາເດີ. ມາ
ໃຫ້ເອົາເຮັດໄວ້ເດີ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີສຸກ ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີເງິນມີຄຳ ຢູ່ດີມີພະລະ ມີອານິສົງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປໃຫ້ເຈົ້າມີກຳລັງວັງຊາແຂງແຮງ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຖອຍຢ່າໃຫ້ລາມ ຄວາມຢ່າໃຫ້ເກີດ ໂຈນຢ່າຜ່ານ ມານຢ່າບຽດຂອງເຈົ້າໄດ້. ສຳລັບມື້ນີ້ນັ້ນ ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າ ຮັບຕ້ອນປີໃໝ່ ໃຫ້ເຈົ້າໂຊກ ໃຫ້ເຈົ້າໝານ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳ ໃຫ້ເຈົ້າລວຍ. ງວງຄວາຍຫຼັ່ງເຂົ້າ ເຂົ້າກັບນ້ຳໃຫ້ຫຼັ່ງມາ ໝັ້ນຍືນ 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 ໝັ້ນຍືນ.
ມາອີກແລ້ວ ມາ ຊິຜູກແຂນເດີນີ້ ມາ.
ອີລອຍ ຜົວນ້ອງຫຼ້າ ເອົາ ເຮີຢູ່ດີມີແຮງເດີ ອີລອຍ ເຮີມັນ
ກະຄູ່ບໍ່ ພາຍບໍ່ແຄ່ແລ້ວ ຄູ່ເບິດ
ເຮີໝັ້ນຄົງຂະໜົງແກ່ນ
ເຮີເຕີມັນຄູ່
ແມ່ເບິ່ງໄດ້ຕະຫຼອດໄປໄດ້ລອຍເອີຍ.
ຫາເงิນຫາທອງ
ເຮີມັນຫາ
ໃຫ້ມັນໄດ້
ຫາເງິນເພື່ອເລີກ ເຮີມັນໄດ້
ມາຄຶບມາ
ຂຶ້ນໄປ
ກໍບໍ່ເທົ່າຄຶບເກີດເກີດຈາດາເຈົ້າເດີ ຈິຕິຈະອີ ຈິຈິ ຈິຈະເກືອມ ຈິເຫາະແໜ້ນ ຈິມີລະກ້ອຍ ເປາະເລະລະໂອນອາຍຸ ໂອນປິງ ໂອນຍິງ ໂອນຊະເລ ໃຫ້ເຂົາຮັກ ໃຫ້ເຂົາແພງ ໃຫ້ເຂົາແຍງ ໃຫ້ເຂົາເບິ່ງເຈົ້າຫັ້ນ ໃຫ້ເຂົານັບໜ້າຖືຕາຄືພະຍາໃຫຍ່ໃນເມືອງ ໃນທີ່ລັບເລີເຢີຊຽງ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ເມຍເຈົ້າ. ເອົາ ຕໍ່ໄປອີກ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນາງລອຍມາ ມານາງລອຍ ກຸຮູ ນາງລອຍ ນາງລອຍ ໜ້າຈົວ ໄດ້ກະສັດ ກະສັດອັນນັ້ນລະ ໂອນເອີດ ຫຼົງເອີດສູ້ເລີຍ ຈິເປາະຕົງກະລວງກະວຶງຕຶງປືດ ຈະໄດ້ໄປໄດ້ດົງໃນປ່າ ຢູ່ໜ້າຢູ່ດອນ ຢ່າໄປຢູ່ ຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານນຳແມ່ ຢູ່ນຳພໍ່ ຢູ່ນຳອ້າຍ ຢູ່ນຳນ້ອງ ໃຫ້ເຈົ້າແຂງປານຟ້າ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເດີ ໃຫ້ເຈົ້າກ້າປານຕາເວັນ ເງິນຄຳໃຫ້ຫຼັ່ງເຂົ້າ ເຂົ້າກັບນ້ຳໃຫ້ຫຼັ່ງມາ ເຈົ້າຢ່າບົກເປັນຫາດ ເຈົ້າຢ່າຂາດເປັນວັງ ໃຫ້ສົມຫວັງເຫຼືອເຫດ ຄືພະຍາເວດສັນດອນ ໃຫ້ຄົນສະອອນເຈົ້າຫຼາຍຫຼາກ ມີລູກມີຫຼານມາກໆ ເໝືອນດັ່ງກະປູນາ ອຸອະມຸມະ ມຸນມາ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເຈົ້າ.
ຜູ້
ແມ່
ຍັງເດ້ຫັ້ນ ຍັງສາມຄົນນະ. ຍັງໃຫ້ເດ້
ຜູ້ ມາ ບັກແມ່
ເອົາແຄ່ນ້ຳມູນເດ້ ມຶງນ້ຳມູນ
ຫຍັບເຂົ້າອີກ ຫຍັບ
ກໍເອົາມາ ບາດ
ອຸ້ຍ ງ່າຍ
ເວີຍ ເມຍງໃຫ້ເດີເຈົ້າເອີຍ ອາຊ່ວຍ ອາຊ່ວຍປີງ ອາຊ່ວຍຍິງ ສະເລ ໄດ້ເຖິງໄຂ່ໄມ້ໄດ້ ຈິຢາຢອງ ຈິກອງຍືນ ແດ່ລຳແຂ້ງປານຜາ ແນວກາປານຕາເວັນ ເດີ ບືນເປືອງບືນອີງ ບືນອາໄສໄດ້ ໃຫຍ່ພຽງຕໍ່ ຢ່າສູ່ຫັກ ໃຫຍ່ໄປແລກ ຢ່າຈະໂກນ ເຈົ້າຢ່າໝົນເມືອງສີ ຢ່າໜີເມືອງຕອງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ເຈົ້າສຸກ ເຈົ້າໝານ ເຈົ້າລ່ຳ ເຈົ້າລວຍ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ທຸກ ໃຫ້ໂຊກ ໃຫ້ໂລກ ໃຫ້ພະຍາດ ໃຫ້ເຄາະ ໃຫ້ເຂັນ ໃຫ້ເວນ ໃຫ້ກຳ ກຳອັນໃດເວນອັນໃດທີ່ບໍ່ດີ ໃຫ້ສິ້ນ ໃຫ້ຂາດ ພະຍາດທາງໃນເຈົ້າ ໃຫ້ຖອນອອກ ພະຍາດທາງນອກເຈົ້າ ໃຫ້ຖອນໜີ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ເຈົ້າມີພະລັງວັງຊາ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໝັ້ນຍືນ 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 ໝັ້ນຍືນ. ພຸ້ນ ນາງໄກເດີ ກໍຕະຊິອືຍສາຍ ໂອ້ ເຈົ້າ ເບິ່ງໄປສະນາງມົວນະເວີຍ ກໍເລີຍທີ່ນັ້ນ ທີ່ນັ້ນ ກໍເລີຍທີ່ນັ້ນ ອາວືນຳບານນະ ຄູ່ເວີຍ
ໝົດແລ້ວ
ມານຳໝູ່ໃໝ່.
ກຸ รวยนะโม ເກີດເຄີຍເຈົ້າ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເຈົ້າເດີ ໂອນເບືອນເວຍລວັງຈັ່ງນີ້ໄດ໋ ໂອນເບືອນປຶງເບືອນອີງເດີ ຈິຕິຈະອີ ຈິຈີຈະເກືອງ ໂອນໄມ່ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຈະໄດ້ມີເຕຍກູນເນາະ.
ຫົດປະມານນີ້
ຍັງໝົດແລ້ວບໍ່? ຍັງວ່າຍັງຜູ້ດຽວ.
ຍັງອີກໝົດ.
ນາງ ນີ້ນາງນຳມາ ນາງນີ້ມາ ກຸເຈົ້າເກົ່າໄດ້ນະ ເກີດເຄີຍເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີເຈົ້າເດີ ຈິຕິຈະອີ ຈິຈີຈະເກືອງ ແຂງປານຟ້າ ກ້າປານຕາເວັນເນາະ ບາຍ ໄປທາງໃຕ້ມີຜູ້ຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າເດີ ຄັນວ່າຂຶ້ນເທິງເໜືອມີຜູ້ຊ່ວຍສ້າງຫໍປາກາງເຈົ້າ ມີດອກໄມ້ເງິນຄຳ ເງິນຄຳໃຫ້ຫຼັ່ງເຂົ້າ ເຂົ້າກັບນ້ຳໃຫ້ຫຼັ່ງມາ ໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງ ໃຫ້ເຈົ້າມີ ໃຫ້ເຈົ້າເປັນເສດຖີ ມີເງິນມີທອງ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ກໍ ອ້າວ ໝົດບໍ່ໄດ້ເດີ.
ມັນໄຫຼ
ແລ້ວກໍ
ປີເກົ່າແລ້ວກໍຫາຍໄປ ຂໍພະຍາດໂລຄາແມ່ນເພິ່ນກໍຂໍຫາຍໄປນຳປີເກົ່າ ປີໃໝ່ນີ້ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ເອົາບັດນີ້
ນີ້
ເອົາ ພໍ່ເຖົ້າຂໍບຸນຂໍຄຸນລູກຫຼານກໍໄດ້ ຂໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ພໍ່ເຖົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ.
ໃຫ້ເຢັນລົມຊົມຊື່ນນ້ຳເດີ. ມາເອ ມາເອ ມາເອ.
ຕັກເອົາ.
ເອົາ ຫົດ ໄດ້ຫົດຄູ່ຄົນ.
ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ກໍມີແຕ່ຄວາມສຸກ
ມາ ອີແມ່ກໍເອົາມາ.
ປີເກົ່າຫາຍໄປ ປີໃໝ່ເຂົ້າມາແລ້ວກໍມີແຕ່
ເອົາຫົດອີແມ່ນຳແດ່. ແມ່ເອີຍ ລູກຫຼານກໍຂໍບຸນຂໍຄຸນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດ ໃນໜ້າທີ່ການງານກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນ ຈະເລີນຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ພຸດພະທຳພະສົງປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງເດີ.
ມາຈະວາງໂຕນະ ມາ ອ້າວ ບາດນີ້ເດີ ຫົດສົງແລ້ວບັດນີ້ ຫົດສົງຕົວນີ້ເດີ ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າ ຮັບຕ້ອນປີໃໝ່ ໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນໂຊກໝານ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳ ໃຫ້ເຈົ້າລວຍເດີ ທ້າວເດີ. ໃຫ້ມີຜູ້ນັບໜ້າຖືຕາ ໃຫ້ມີຜູ້ຮັກແພງແຍງເບິ່ງເຈົ້າໄດ໋ ປາກເຮັດປາກຢ້ຳທີ່ໝັ້ນຍືນ. ມາ ເອົາ ມາໝົດສອງຄົນ ບາດດຽວໂລດ ມາ ມາ ມາໝົດ ຄົນ ອ້າວ ນີ້ເກີດເກີດຈາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ປົກກຸ້ມຊຸ່ມເຢັນ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເດ້ ໃຫ້ໝູ່ເຈົ້ານີ້ແຂງປານຟ້າ ກ້າປານຕາເວັນ ໄປທາງໃຕ້ມີຄົນຊ່ວຍເຫຼືອ ຄັນວ່າຂຶ້ນເມືອເໜືອມີຄົນຊ່ວຍສ້າງສອງພາກຂ້າງ ໃຫ້ມີດອກໄມ້ເງິນຄຳ ເງິນຄຳໃຫ້ຫຼັ່ງເຂົ້າ ເຂົ້າກັບນ້ຳນະໃຫ້ຫຼັ່ງມາ เด้อ ให้ลุให้หลั่งมานะ คือแกงไหลเลย คือเพิ่นเว้าเด้อ แต่นี้ต่อไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายพยาธิ หายเคราะห์เข็ญเวรกรรม กรรมตัวใดอันชั่วช้าล้าหลังนั่น ให้หายสิ้นหายขาด พยาธิพวกเจ้าทางในให้ถอนออกซะเด้อ แต่นี้พยาธิทางนอกให้ถอนหนีเด้อ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ขอให้มาปกเกศเกล้ากำหัวในตนตัวอวัยวะร่างกายของลูกของหลาน เบิดทุกผู้ทุกคน มั่นยืน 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 มั่นยืนเนาะ
ไปตาม
มีแฮง อยู่ดีมีแฮง
เปิดโอ้เป็นแม่
บัดนี้มันโหคักแน่เลย
เนาะ พ่อแม่ออก หลังจากที่ว่าได้อันหดสรงกันแล้ว แล้วก็อีร้อยก็ได้เฮ็ดของกินกันเนาะ สิได้กินข้าวนำข้าวอีแม่แหละ แล้วก็สิได้พาลงไปวัดเนาะ น่าจะเป็น EP ตัวที่ 2 ตัวนะ สงกรานต์พ่อแม่ออก นี่อีร้อยก็กำลังตำมะโถอยู่
มาเอาปืนหมอมา ปรุงใส่ ผักอีตู่ด้วยล่ะ
นะครับ ฝีมืออีร้อยตำมันก็หอมกุ้มมาแล้วเนาะอีร้อย
กินตำมะโถนำเด้อ
อีร้อยกินตำมะโถยามเช้า เนาะ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่ออก ตอนนี้ก็ถือว่าได้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวก็ Jobang ก็สิได้จบคลิปวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอบมุกขอบเจอที่มาติดตามรับชมเบิ่ง ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลาน ปีใหม่มาฮอดแล้ว ส่งท้ายปีเก่าเนาะ พยาธิโรคาแม่นเพิ่นก็ขอให้หายไปนำปีเก่า ปีใหม่ก็ขอให้ดีไปหมดทุกอย่างเนาะ พ่อแม่ออก เจริญพร